ท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันในเกมรถแข่ง Rally Fury อีกแล้ว ไม่มีอะไรครับ มีแต่เกมนี้แหละ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะ ไอออกตัวดีครับ ออกตัวดี ออกตัวดีออกตัวดี สองแล้ว โอ้โห รับในตัดไป จีตูดพี่น้ำเงินไป โค้งสวยๆครับ โค้งสวยๆ โอ้ย หลุดครับ หลุด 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 หลุดโค้งเมื่อกี้นี่ อ๋อ เสียความเร็วเลยทีนี้ โอ้จะตามทันไหมเนี่ย ทำไมรถเขาแรงจัง จีตูดเข้าไปครับ เอาใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว จีตูดแล้ว อืม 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 จะหนีไปไหน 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 โดดไปทีนึง โอ้ย ชนตูดเขาอีก โอ้โห ไม่ยอมไม่แสงครับ โอ้โห ชนตูดอีก อืม หลุดไป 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 อืม เออ หลุดไป หลุดไป หลุดไปเลย โอ้ย ทีหนึ่งแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย โอ้ย แต่ข้างหลังตามตูดมา จี้ตูดมานะ นี่นี่นี่จะแซงแล้ว จะแซงแล้ว เข้าสิงผมแล้วเนี่ย อืดโอ้ย โอ้ย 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 เห็นไวๆ เห็นตูดไวๆ เอ้ย ไม่ใช่ เห็นข้างหน้าไวๆ ไป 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 กดในตัดนี้ก็ได้ตัดนี้ โอ้ย โคตรลุ้นเลย เอาสลัดหลุดแล้วครับตอนนี้ ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว โอ้ไม่น่ามีปัญหาครับ ดูข้างหลังหน่อยดิ โอ้หนุนอยู่ไกลอยู่ เดี๋ยวเราจะดิฟเข้าโชว์ครับ นี่ ดิฟโชว์เลย ลุ้นแทบตาย โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะพยายามอัพคลิปลงเรื่อยๆนะ เพราะตอนนี้ เริ่ม เริ่ม เริ่มว่างแล้ว ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ